สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Puifie Cotton นะคะ วันนี้ก็มาในโหมด Beauty นะคะทุกคนก็คือวันนี้ฝ้ายจะมารีวิวลิปสติกของ 4u2 นั่นเองนะคะ วันนี้ฝ้ายได้มา 2 สีด้วยกันนะคะ เป็นรุ่นนี้เลย harder 2 นะคะทุกคน แพ็กเกจคือสวยมากนะคะ ตัวหนังสือเขาจะเป็นนูนๆสีทองแบบนี้เลย วันนี้ฝ้ายก็ได้มาทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 23 แล้วก็เบอร์ 24 นะคะทุกคนคือจะเป็นโทนแบบชมพูชมพูใครที่ชอบสีชมพูก็คือ อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะสวอตสีให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่าแบบสีของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่ฝ้ายบอกเลยว่าติดทนมากๆนะคะ เพราะว่าได้ลองตอนที่ไปดูในวัสันมานะคะ ก็คือลองป้ายกับหลังมือดูนะคะ แล้วก็ไปล้างออก ล้างยังไงก็ไม่ออกนะคะ ทุกคนคือล้างน้ำเปล่าแล้วก็แล้วล้างสบู่ก็แล้วนะคะ กลับมาที่บ้านใช้ cleansing เช็ดนะคะ ก็ยังแบบออกยากมากทุกคนคือแบบบอกเลยว่าถ้าใครชอบความติดทนนะคะทารอบเดียวจบก็คือแนะนำลิปตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะสวอตเบอร์ 23 ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น Double Bubble นะคะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีความแบบว่าชมพูส้มๆนิดนึงเนี่ยในคลิปน่าจะเห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเบอร์ 24 นะคะ Cinderella Boy นะคะ นี่จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เป็นแบบว่าแดงแดงอมชมพูนิดนึง เดี๋ยวฝ้ายจะมาลองทาที่ปากของฝ้ายให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะขอทาสีแรกก่อนนะคะ เป็นเบอร์ 23 นะคะ Double Bubble นะคะ สีเนี้ยฝ้ายบอกเลยว่าเหมาะกับการเป็น everyday look มากๆนะคะ สีให้อารมณ์แบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ คือเป็นสีที่เราสามารถทาได้ทุกๆวัน มันแบบดูธรรมชาติมากๆนะคะทุกคน นี่สำหรับใครที่แบบว่าปากแห้ง ปากลอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องทาบำรุงก่อนที่จะลงลิปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะทาเบอร์ 24 นะคะ Cinderella Boy เดี๋ยวขออนุญาตไปลบปากก่อนนะคะทุกคน มาต่อไปเรามาทาเบอร์ 24 นะคะ Cinderella Boy กัน สีนี้บอกเลยทาออกมาแล้วสวยมากทุกคน ตอนที่ทาออกมาแล้วมันดูมีความแบบชมพูละมุนละมุนตุ่นๆนิดนึง แต่ตอนที่เราสวอตลงบนหลังมือมันจะมีความแดงๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม แต่อยู่บนปากของเราก็คือแบบคนละสีนะ แต่ละคนเนี่ยทาลิปออกมาสีจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ต้องลองไป test ดูนะ ส่วนตัวคือฝ้ายรู้สึกชอบสีนี้มากกว่าสีแรกนะคะ เพราะว่ามันดูแบบชมพูตุ่นๆนะทุกคนคือได้ทุกลุคจริงๆ อันนี้คือแบบถูกกาลเทศะด้วยนะ ใครแบบว่าจะทาไปทำงาน ทาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคน แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามองหาลิปเนื้อ matte แล้วก็สีติดทนนานนะคะฝ้ายแนะนำรุ่นนี้จริงๆนะคะ 4u2 รุ่น harder 2 นะคะ แพ็กเกจสวยด้วยนะ ตามกันได้นะคะที่วสันต์อันนี้ฝ้ายซื้อมาในราคาแท่งละ 198 บาท และมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อชิ้นที่ 2 1 บาทนะคะ ทุกคนเป็น 199 บาทได้มา 2 แท่งเลยคุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝ้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ